สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Master Doughnut
ในช่วง React รำเช่นเคยจ้า
React ลำวันนี้คลิปหลังจากนี้น่าจะเป็นคลิปน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะของวิทยาลัยนาฏศิลป์ใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้อง
ก็มีคนขอมาเยอะเยอะมากจนเราต้องแบบขออนุญาตใครที่ขอมาก่อนนี้เราลัดคิววันนี้ให้ก่อนเราก็อยากดูเองสอบถามกิ๊ก่
ใช
แล้วกิ๊กบอกว่ามันคือท่อนที่คุ้นหูใน TikTok นั่นแหละ
ถูกต้อง
12ราศี
ถูก แต่
เนี่ย
คีย์จะไม่ใช่คีย์นี้เนาะเพราะว่าคนร้อง
โอ้พิมพรทิพย์พิมพรทิพย์
นูน
ถ้าพิมพ์ร้องคือไม่ต้องมีใครมา cover
เธอดูคืนคีงสิ
หนาวในดาวแดนดวง
รู้แล้วว่าอยู่แดนดวง
เจ้าพระตา
รู้แล้วว่าอยู่สูงเออ
ทุกคนเราอยากดูที่ส่วนตัวนี้ก็อยากดูไม่ชอบวิทยาลัยนาฏศิลป์นะกาฬสินธุ์น่ะ
อืมอืม
ไม่ได้บอกว่าวิทยาอื่นไม่ดีนะถึงว่าเราดูกาฬสินธุ์เยอะ
ใช่
การรำเขาเนาะ
ใช่ แล้ว create เขา
ก็
create โชว์ได้ดีด้วย
การสร้างโชว์แต่ละโชว์เขาจะหยิบหนึ่งอย่าง
อืม มันเล่า
แตกออกอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบเล่าเรื่องให้เราฟัง
อืม ใช่
เนาะไปดูเลยดีกว่า
let's go
ไป
อืม
สังคหะจักรราศี ชอบ นี
อืม่
เสียงดัง
เสียงดังยิ่งกว่าเชียร์นางงามตอนนั้นอีกอะ
<laughs> อุ้ยชอบราศีสองราศี
ยังไม่ถึง
ส่วงสวรรค์เหรอ ป่าหิมพานต์เหรอเจ้าเขาพระสุเมนเขาอยู่ไหนกันอ่ะ12ราศีอ่ะ
นั่นดิเขาเล่าผ่านอะไรวะ
อาติตาแต่ก่อน ประวัติการก้าวย้อนบอนเบื้องเพื่อปฐม องค์อีสวนไทย
อืม โอเคค่ะ
ชอบสร้างเรื่องเนาะอีสวนอ่ะ
จัดแจ งแป้งมือเวลา
เนี่ยชอบจัดแจง
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกใช้ใครอีก
ว่าให้พระอาทิตย์นั้น
เนี่ย
และพระจันทร์เคียงคู่
อืม
อยู่เป็นสัญญาการเกิด วันเดือนปี การโคจร สู่ดาวราศี มีตามตำราโหราศาสตร์ เด้อท่าน เอ๋ย
ชอบอ่ะ
ใจเย็นๆค่ะคุณพี่
ไหนราศีมีนอ่ะ
เป็นปลาไง
ยังไม่เห็นหัวเลยเนี่ย สะอาดสะอ้านมากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาชอบโชว์ทีละตัวเนาะ
อ่า อันนี้เขาจะเล่าทีละราศีไหมเนี่ย
ใช่เราทีละราศี
โอ้ย มันต้องมี13ไหม อ้าวว่าจะนับหน่อย เพราะว่ามันมีดาวเมถุนเมถุนน่าจะเป็นปลาคู่อะไรสักอย่าง
อืม
ราศีพฤษภ เวียนมาจึงจบรอบเดือนปี เป็นกลุ่มดาววัวเรายังสร้างเสริมสิ่งดี
อืม
มันคงภาคเพียรสถิตเสถียรอดทนเต็มที
อ่ืม
วางใจได้นิมิตไมตรีเป็นเกียรติเป็นสีแก่ครอบครัวและองค์ก
อ
อืม
ร
ืม ดาวนี้เป็นคนดีสรุปง่ายๆ
<laughs>
เป็นคนอดทนเป็นคนขยัน เลิศ
มั่นคงอืม
แล้วก็เป็นปีที่บรรจบนี่ไงที่พี่บอกว่า ดาวผู้หญิงคู่อ่ะดาวเม
อืม
ไม่ใช่พูดมั่วแล้วฉัน
ใช่เนี่ย
โอราศีกัน
ไม่ได้เรียงราศี
กัน
วิไลวันอรชร
ราศีกัน
สวยอ่ะ
เป็นกลุ่มดาวสตรี โสภีหูคิงบางอ่อน รับผิดชอบรอบคอบละเอียดและไม่ละเมียดระเบียบนั้นบ่สั่นคลอนสนับสนุนวิเคราะห์ด้วยสังวรพัฒนาอาทรคุณภาพชีวิต
ผมนาง อยากได้ที่ใส่ผมนางอ่ะ
ร้อยเลย ดาวคนเกิดราศีกันเป็นคน perfectionist
อืมละเอียดละออ
สรุปง่ายๆเลย อันนี้ดาวอะไรอ่ะราศีตุลเหรอ พูดมั่วแล้วฉัน
ราศีมังก
มังกร
ร
มังกร
ต้นรงอรประภัสสี
มังกร
เป็นกลุ่มดาวแพะทะเล
แพะทะเล แพะทะเลคืออะไรอ่ะ
มีวินัยมุ่งมั่น
ที่มันเป็นแพ้ แบบไอ้นี่เขาแบบ เกลียวๆอ่ะ
ส่งเสริมองค์กรที่มีมั่นคงตลอดปีให้เจริญรุ่งเรือง สมคำลือ
ราศีมังกรเป็นคน มีวินัยและมั่นคง สรุปง่ายๆเรามาจับ
ใครจะดูดวงมาเนี่ย
เราจะจับสรุปให้เพราะนั้นเราเป็นแม่หมอได้ละในอนาคต
เป็นอยู่แล้ว
เอา เดี๋ยวเขารู้หมด หุ้ย เสียงความศักดิ์สิทธิ์ เขาพูดเรื่องแม่หมออ่ะ ดาวอะไรดาวอะไร ราศีอะไรมา เอาเปลี่ยนกันเล่าเป็นข้างบนเหรอเลิศเปลี่ยน position หน่อย
ราศีกรกฎงดงามอ่อนโยนเลิศล้ำคุณธรรมนำพดุง
ดาวปู
ดาวผู้ เอาใจใส่ฟูมฟักพักไทยครอบครัวและเพื่อนฝูง
เป็นคนมี empathy ดาวนี้
Yeah
เนี่ยดูรอยยิ้มสิก็รู้แล้วว่าอบอุ่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น
เป็นคนมี empathy ไงเป็นโอปอ
เอาพวกเราอินกับอะไรอย่างนี้เหรอ
yeah <laughs> ทำไมวะ
<laughs> คลิปนี้พูดมากอยู่นะ มาพิจิก เป็นคน famous เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเด็ดเดี่ยวตัดสินใจเด็ดขาดราศีพิจิก
ใช่
ฟันธง
เอา เป็นแม่หมอหนึ่ง ยังไม่ถึงราศีเราเลยเนี่ย
นี่ ฉันเกิดราศีมีน
มันมาเป็นคู่ไง
ยังไงดาวพี่เป็นดาวปาก คนจริงใจ นั่น
ชอบอันหลังชอบอันหลัง
หลงไหลในศิลปะ
ชอบอันหลัง ไม่มีอะไรตรงขนาดนี้แล้วค่ะ วันนี้สองเลิศมันเลิศ
ถูกตรงเป๊ะเลยอ่ะชอบศิลปะวัฒนธรรมมากเอ้ย เลิศว่ะ ตลกอ่ะ เกิดราศีมีนตรงนะ มันจะมีอันนึงที่บอกว่าชอบพิจารณาเออแต่พี่ตัดสินใจลำบากจริงมันชอบคิดก่อน
อืม
ดาวปลาคู่ อันนี้คือดาวอะไร
ราศีเมถุน ทุ่มทุนความดี
เป็นคนดี
สัมพันธไมตรี
อืม
เชื่อ
สร้างสีสันสังค
พี่เจมีไนน์ไง
ม ไหวพริบปฏิภา
อืมจริง
ณ ต้านคารม ขจัดความทุกข์ระทม
น่ารัก
รู้จักคนเดียวคือน้องเจมีไนน์น้องเมถุนถูกเลยเป็นคนอัธยาศัยดีพูดมาก
น่าจะมีหน่อย
เป็นคนดีเรียนเก่ง genius elegant มีดาวหญิงคู่กับดาวปลาคู่ ไม่ชอบอะดาวราศีมีนอะ <laughs> ไหนราศีสิงห์
ราศีตุล
ตุน
ราศีตุล
คำจุนคุณธรรม
อืม
เป็นคนมีคุณธรรม
ยึดมั่นเรื่องตาม ของความสมดุล ไกลเกลี่ยเจรจา
อืมช่างเจรจา
ศาลตุลาการก็เลยต้องเป็นสัญลักษณ์ของ
ใช่สามตุลาการไง
ตุลาการไง
ตุลาการอืม
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ของความ
คนลุกคนลุกคนลุก
นี่ไง ศาลตุลาการเลยต้องใช้ตานี้ ความตัดสินเที่ยงธรรมอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ราศีเหลือราศีอะไร
อืม ธันวาไหมเหลือธันวากับสิงห์
ราศีธนู
อืม
ธนูกับสิงห์นะ
กลุ่มก็ยังไม่มาปะมายัง
อย่าง
ราศี
ราศีกุม
อืม
ครอบคลุมในด้าน เชี่ยวชำนาญการ ทางด้านนวัตกรรม
อืม
พัฒนาสังคม
เสียงเพราะเนาะ
ค่านิยม
แหลมปิ๊ด
อืม ไอ้นี่ NCT ประมาณครึ่งวงอ่ะ
เออเหรอ
มันเกิดมันเกิดเดือนนี้กันอ่ะ
เออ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  เนี่ย ราศีกุมเลิศนะ เป็นคน create
ใช่ครีเอท
เป็นคน create เป็นคนมีแนวคิดสร้างสรรค์ราศีกุมอ่ะ สามารถ create งานได้ดีเออเลิศ ฉันจะฟังยาวแต่ฉันสรุปประโยคเดียว <laughs> จับใจความเอา เลิศว่าเลิศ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  มี10ให้100เลย อุ๊ย คุณรู้ว่าเป็นคนภาคอีสานหรือเปล่าราศีสิงห์อ่ะเปลี่ยนดนตรีแล้วอ่ะไม่ภาคกลางแล้วอ่ะ
บ้าเหรอ เดินเดินปกติได้ไหม
สวยนะ
เออเมธยังไม่มา
ราศีเมษ เป็นแพะไหม
อืม
เป็นคนที่ยึดมั่นในความจริงแล้วก็ความถูกต้องตัดสินทุกอย่างอย่างเที่ยงธรรมไม่กลัวใคร ถูกว่ากันตามถูกผิดว่ากันทำผิดอีเมดอ่ะ นี่ นั่น นั่น นั่น
เป็นอย่าง
สร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างอย่าเกรงกลัวที่จะเป็นตัวเอง นั่น
เพื่อนก็เลยเป็นกระเทย
<laughs> เห็นไหมเขาบอกว่าคนรอบข้างมีหลากหลาย
ถูกต้อง
ก็เลยสร้างความมั่นใจให้คนรอบข้างเพราะนั้นอย่าเป็นกระเทยเป็นเลย
เพื่อนกูเป็นกระเทยหมดเลย อันนี้ราศีอะไร
ราศีธนูเป็นคนที่ฝักใฝ่ในการเรียน
เออตรงอยู่
โอ้เป๊ะเลย
<laughs> เหมือนไหม
โคตรเนิร์ดเลยอ่ะ มันเนิร์ดมากเลยนะในความเป็นจริงอ่ะ
เออ ธาตุไฟ
อ๋อเหล้าทีละธาตุเขาจับกลุ่มเหล้าเป็นธาตุพี่ธาตุน้ำสิเพราะว่าพี่เป็นปลา
อื ม เลิศ มีธาตุไฟเออ อุ้ยคุณลุก
มันเลยมั่นใจเด็ดเดี่ยวไงธาตุไฟอ่ะ อ๋อเหล้าเป็นธาตุ อันแรกธาตุอะไร
เมษไหมเมื่อกี้ เมษสิงห์ธนู
ธนูเป็นราศีที่มั่นใจ
อ๋อมันมาตอนที่มันครบ12 ราศีแล้ว
ธาตุนี้แหละ เอ อเอาแล้วอันนั้นขึ้นตอนไหน มัวแต่กรีด
เธอไปตอนไหนอ่ะ
เลิศ
สักพักร้องทั้งวัน พรุ่งนี้ค่อยดูนะตอนไปโรงเรียน
มีท่อนเดียว ได้ท่อนเดียว เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยท่อนนี้เลิศ
เออทำไม ท่อนนี้ลำสวยอ่ะเมื่อกี้
อุ้ย ราศีปลาพี่สวยว่ะ เอาอยู่ดีก็มาลำพื้น
ชุดนางพิจิตรสวยมากอะ
จริง นี่มี14คนจริงๆด้วยที่พี่เคยทักไปอ่ะตอนแรกที่พี่บอกว่าน่าจะมี14ปากับเมถุนมันแย่งพื้นที่ชาวบ้าน กลับพื้นที่เหรอ
ถูก
ไปอยู่ในกำแพงเออ
ไปอยู่เนี่ย เลิศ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 
วงล้อมราศีของเธอเหมือนเดิม
อุ้ยเลิศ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  เฮ้ยมัน fulfill มาก ชอบแบบนี้เป็นจริตแบบนี้มันจริตแบบนี้เอาอีกอะแบบนี้
โอ้ย
เจ็บมือ
โชว์นี้ต้องตบมือเลยอ่ะ
เฮ้ยโชว์นี้ดูแล้วเหนื่อยเหนื่อยเลยกรีด
โอ้ย
แหกปาก
ดีมาก
ข้างห้องด่ากูแล้วหนึ่ง
ไม่ดีมากดีมากดีมากดีแบบดีเลย
ใช่ ดูแบบไม่มีจังหวะไหนที่สามารถกระพริบตาได้เลยเพราะว่ากระพริบปุ๊บเอ้าทำไมไปอยู่ข้างบน
ง่าย
เฮ้ยเปลี่ยนตอนไหนเฮ้ยเดินตอนไหนอย่างเงี้ย
แล้วชอบความแบบเล่าทีละกรุ๊ปเนาะแล้วไม่รู้ด้วยว่าตอนเล่าทีละกรุ๊ปมัวแต่กรีดนั่นกรีดนี่อยู่อ๋อ
อืม เออก็ว่าทำไม
ก็ว่าทำไมไม่เรียงราศี
เออแล้วทำไมไฟเวลามันสาดมาเนาะ
เป็นส
เออมันเป็นสีฟ้ามันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยอืม
ี ใช่ ใช่ใช่เป็นสีของธาตุ
อุ้ยเลิศ
อืมทำดีอีกแล้วเห็นไหมก็ว่าทำไมคนขอเยอะโอ้ย
ทำไมรู้ว่าเราชอบแบบนี้อ่ะ
เนาะการเล่าเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยอะแบบทุกคน
อืม
ไปหามาอีก
เอาอีกเอาอีกได้ไหมขอแบบนี้อีก
โอ้
เอ้ย
โอ้
ไม่มีคำบรรยายค่ะคือเลิศคำเดียวพอจบ
อืมอืมดีดีมากดีมากดีมากชื่นชมชื่นชมชื่นชมทุกคนน้องๆที่แบบโชว์ในโชว์นี้แบบเลิศอะเขามีการประกวดไหมอะอยากรู้ได้กี่คะแนนอะเออแบบ
อืม เล่าดีมาก อืม เออนั่นดิ มันต้องเต็มแล้วแหละ
เลิศอะแต่เราได้เคยได้ยินมาว่าเวลาประกวดศิลปานิพนธ์มันจะมี อันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยไหมเออนั้นจะมีคะแนนให้นะใครมีข้อมูลก็ฝาก
อืม
<laughs> คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็
อืม
ขอบคุณที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้เราก็จะสู้กันต่อไป
ถูกต้อง ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งทิ้งเราไปเราก็จะไม่ทิ้งทุกคนเราสัญญาเรากลับมาแล้วนะครับแต่ก็ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืม
yes อืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะจ๊ะเสียงแหบมาแล้วจ้ะ
ครับจะได้ ไม่พลาดคลิปที่พวกเรา react ให้อย่างที่ทุกคนขอนะครับสำหรับนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย